วันที่ ห้า กับการมาเยี่ยมญาติที่เมืองเจียหยางค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บ้านญาติแล้วนะคะ ตอนเช้ามีเวลานิดหน่อยก็เลยเดินมาร้านขายยา
ค่ะ
ร้านขายยาก็คือมีทั้งแพทย์แผนจีนแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันเลยนะคะ
ค่ะ
อาม่าก็ได้จัดโสมกลับบ้านไปด้วยค่ะจากเจียหยางเนี่ยสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงไปกวางโจวได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรามีผู้สูงอายุมานะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเรียกรถแบบนี้ก็จะเหมาะกว่าค่ะ เพราะเขาจะมารับถึงที่บ้านแล้วก็ไปส่งถึงโรงแรมเลย อันนี้ทางญาติเป็นคนจองให้นะคะ
เลย
เราไม่แน่ใจว่าจองจากแอปไหนราคาก็ประมาณ
ไหน
สี่พัน บาทค่ะ แล้วทางด่วนเขาคือทำดีมากเลยทุกคนทางด่วนที่นี่จะไม่ค่อยแพงนะเขาจะมีกฎหมายว่าขับมาประมาณกี่ร้อยโลเนี่ยต้องแวะพัก
ค่ะ ค่า เหมือน
ยี่สิบ นาทีนะ เพื่อที่ว่าคนขับจะได้พักด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นการพักรถไปในตัวค่ะ เราใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
ห้า ชั่วโมงก็มาถึงเมืองกวางโจวค่ะ อันนี้เป็นที่พักที่เราจองไว้นะคะ เป็น feel แบบอพาร์ตเมนต์นะคะ อยู่ใกล้เป่ยจิงลู่เลย เดินประมาณ
เลย
ห้าร้อย เมตรได้ เรามาถึงกวางโจวเนี่ยก็เย็นแล้วนะคะ ก็เลยจะไปหาข้าวเย็นกิน แล้วก็ไปเดินถนนคนเดินกวางโจวเนี่ยก็ตามรีวิวชาว
มาค่ะ
TikTok มาอีกทีนึงนะคะร้านนี้คือสแกนสั่งได้เลย
ค่ะ
เขาจะไม่มีแบบมารับออเดอร์ เราก็กดแปลภาษาใน
เดอร์
Alipay เลยเอาจริงสื่อสารกับพนักงานก็แอบยากนิดนึงนะทุกคน
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลยเราก็สั่งมาประมาณ
เลยอะ
สี่ อย่างได้ค่ะ มีโจ๊กนะคะ แล้วก็มีติ่มซำตัว signature เป็นสีแดงๆนะคะ
ที่
แล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งไส้เนี่ยให้กุ้งมาแน่นมากค่ะอีกอันนึงเราคิดว่าเป็นติ่มซำปูนะคะ
ตัว อีก
แต่พอมาจริงๆคือมันคือปูเลยปูที่แบบไข่ปูอร่อยมากจะมีให้ถุงมือมาแกะด้วยนะคะ
เป็น ก็
ตัวไข่ปูเนี่ยมันก็จะมีความแบบมันๆนัวๆอร่อยดีค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ตัว ค่ะ
จะไปวัดต้าฝอกันแถวหน้าวัดต้าฝอก็คือจะมีห้างใหญ่ๆหลายห้างเลยนะคะ
ค่ะ
เรามาช่วงกลางเดือนตุลาค่ะ อากาศเขาก็จะยังแบบร้อนอยู่คล้ายๆประเทศไทย แต่พอช่วงปลายเดือนนะคะ
แต่
อากาศก็จะเย็นลงใครอยากมาเย็นๆก็แนะนำปลายตุลาขึ้นไปค่ะวัดต้าฝอเนี่ยพอช่วงกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟนะคะ
ละ ค่ะ
สวยมากเลยเขาจะมีธูปให้ฟรีนะคะ
เขา
คนละสามดอกแล้วก็สามารถนำมาไหว้ได้เลยค่ะ วันนี้เขาก็จะนิยมมาขอพรด้านการงานการเงินความสำเร็จค่ะส่วนใครอยากมูเพิ่มก็สามารถซื้อเทียนไปบูชาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออกจากวัดมาก็มาขอเสี่ยงดวงนิดนึงค่ะ ซื้อหนึ่งใบนะคะ ใบละ ยี่สิบหยวนร้อยบาทที่นี่ก็จะเป็นขูดสองเลขก่อนว่าแบบมันคือเลขอะไรนะคะ
หวย
หลังจากนั้นเราก็จะขูดทั้งหมดค่ะว่ามันตรงกับเลขที่เราได้ไหม อย่างอันนี้คือเลขศูนย์สี่กับหนึ่งหกนะคะ สรุปขูดไปทั้งหมดนะคะ ดวงเราไม่มีเลยก็คือไม่ได้ ซุ้มหวยเนี่ยก็มีหลายร้านเลยนะคะ อยู่บนถนนคนเดินเป่ยจิงลู่เลยค่ะมาจีนเนี่ยก็ต้องชิมเฮทีนะคะ
ค่ะ
ด้านหน้าทุกคนจะเห็นว่ามันมี
ค่ะ
คิว อาร์ code แปะอยู่นะคะ เราก็ใช้ Alipay สแกนได้เลยสั่งซื้อในแอปจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยก็รอเรียกคิวค่ะ
เลย เรา
แล้วค่อยเข้าไปรับ เราสั่งเป็นองุ่นนะคะ กับตัวฝรั่งมา จะบอกว่าฝรั่งนี้คืออร่อยมากที่ห้าก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
วัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเที่ยวกวางโจวเต็มวันนะคะ มี plan ว่าจะไปหยงชิงฟางไว้รอชมได้เลยค่ะ
มี